ตอนนี้มาเซเว่นนะครับ ได้ข่าวว่าอิชิตันเนี่ยออกรสใหม่นะฮะ นี่ครับ นนท์มาดูดิ เอามันมาดูดิ
กินเกลือเดอะซีรีส์
โอ้อิชิตันออกรสใหม่ครับ green tea พริกเกลือครับอือ มีอะไรบ้างอ่ะนนท์
มะขามไฟเออร์กับสับปะรดทันเดอร์
พี่จะกล้าชิมป่ะเนี่ย
ไม่รู้
ลองดูไหมนนท์ลองดูไหม
ลองดูสิ
โอ้โห กล้าทำได้ยังไงรสชาติเป็นยังไงเนี่ยมะขามไฟเออร์กับอะไรนะ
สับปะรดทันเดอร์
สับปะรดทันเดอร์โอ้โห มันจะ
ทันเดอร์
ร้อนแรงแค่ไหนเนี่ย
รสชาติจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
อืม น้ำตาลเยอะไหมดูดิ น้ำตาล สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ น้ำตาล สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าดูโภชนาการ
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ของคนเนี่ย
สิบแปด กรัมโอ้โหน้ำตาลเยอะเลยสิบแปดกรัม ไหนอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เท่ากัน
สี่เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมน้ำตาล สี่เปอร์เซ็นต์ นะ นี่
อ๋อ สภาพโภชนาการ
ฉลากโภชนาการ น้ำตาลสิบแปดกรัม อ่ะเดี๋ยวลองซื้อไป เดี๋ยวซื้อไปทานดูครับ กี่แคลเนี่ย
ร้อยเก้าสิบ
แปดสิบแคล
ร้อยเก้าสิบ
ดูตรงนี้พลังงานอะ
ตาลาย อ๋อแปดสิบแปดสิบหลอนแล้ว
พลังงานแปดสิบแคลอรี่ครับเดี๋ยวลองดูครับ เอามาบ้างเลยเดี๋ยวจ่าย พริกเกลือ มาเลยจ้ะ รสพริกเกลือเคยเคยชิมยัง ร้อนแรงไหม <laughs> พริกเกลือ จ้ะ ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับรสพริกเกลือฮะมี พริกเกลือเดอะซีรีส์รสสับปะรดทันเดอร์ครับ แล้วก็ มะขามไฟเออร์ครับอิชิตันนะ เอานนท์เอาอะไร
อะไรก็ได้พี่
เอาเอาเอาสับปะรดไปเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เอามะขามเปิดให้หน่อย
รีวิวสินค้า
อืม อืมเผ็ด มีความเผ็ดมีความ มันก็มีความเปรี้ยวๆซ่าๆอยู่นะ ก็ทานได้ทานได้อยู่ครับไม่มีปัญหาอะไรครับทานได้อยู่ แปลกใหม่ดีครับพริกเกลือครับเดี๋ยวเอาสับปะรดมาดิ เดี๋ยวลองสับปะรดทันเดอร์ครับเมื่อกี้มะขาม มะขามไฟเออร์แล้ว นี่นะครับอันนี้เป็น สับปะรดใช่ไหมสับปะรดอะไร
สับปะรดทันเดอร์ทันเดอร์
มันก็มีรสชาติเปรี้ยวของสับปะรดนะคือถามว่ามันมีความเป็นเกลืออะไรไหมผมก็ธรรมดาเลยเฉยๆนะ ก็ทานได้อะทานได้แต่แต่จะมีความเผ็ดขึ้นมาหน่อยนึงนะจะเผ็ดมาหน่อยนึง อ่ะเป็นไง อ้าว <laughs> ตามเลยเป็นไงบ้าง
โอเคอยู่
นะมันก็ก็
คือมันสับปะรดอ่ะแต่มันก็มีความเผ็ดของ
อ่า
พริกนิดนึงอ่ะ
พริกนิดนึงนะแต่แต่ไม่ได้เค็มอะไรหรอก
แต่ว่า ไม่ได้เค็มแต่อร่อยรสชาติปกตินะแต่ว่า
อ่ารสชาติปกติทั่วไป อันนี้ไม่ได้ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะ เพียงแต่ว่าเห็นมันแปลกดีครับเห็นมันแปลกดีว่าคิดได้ยังไงพริกเกลือนะก็เลยลองซื้อมาชิมดูนะโอเคครับก็ลองมาชิมดูแล้วกันนะรสชาติเป็นยังไงก็ บอกเล่าให้ฟังด้วยนะครับผมก็ทานได้อยู่ที่จริงแล้วนะสามารถดื่มได้ปกติเลย นะมีความเผ็ดขึ้นมาเพิ่มเติม โอเคครับ